ต้องบอกไว้ก่อนเลยนะครับว่าไม่เคยเจออนิเมะเรื่องไหนที่มีพระเอก skill เทพขนาดนี้มาก่อน มันเทพยังไงต้องไปดูครับ สวัสดีเพื่อนๆสมาชิกตัวหมีทุกคนก็กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งกับการรีวิวอนิเมะบ้างนะครับ วันนี้ก็จะนำเสนอเรื่อง Maou Gakuin no Futekigousha โอ้โหชื่ออะไรจะยันยากขนาดนี้ ถ้าอ่านผิดต้องขออภัยด้วยนะครับเพื่อนๆ เอาเป็นว่าผมขึ้นซับให้แล้วกัน อ่ะ มา อ่ะ โอเคมาต่อ อ๋อ ลืม เรื่องนี้ก็มีชื่อไทยด้วยนะครับว่าใครว่าข้าไม่เหมาะจะเป็นจอมมาร โอ้โห ขึ้นชื่อเรื่องมาอย่างนี้ ทุกคนรู้แน่นอนครับว่าเรื่องนี้เกี่ยวกับแนวแฟนตาซีแน่นอน แฟนตาซีไม่พอ ยังเป็นแนวฮาเร็มอีกต่างหากนะครับ เรื่องนี้บอกเลยนางเอก เรื่องนี้น่ารักน่ารักเยอะมาก อยากให้ทุกคนที่ชอบนางเอกสายต่างๆ ได้ดูกันนะครับ ส่วนใครจะเลือกใครนั้นจิ้นกันเอาเองนะครับ ผมคงไม่เลือกให้ ไปหานางเอกของคุณกันเอาเอง ส่วนพระเอกครับมีแค่คนเดียว ถ้ามีหลายคนคงแปลก ไม่งั้นเขาจะเรียกว่าแนวฮาเร็มได้ยังไงเนาะ มาเข้าในเรื่องกันเลยดีกว่านะครับ ต้องขอบอกไว้ก่อนเลยนะครับว่าพระเอกอนิเมะเรื่องนี้โคตรเทพ skill นี่โกงมหาโกง โกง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 เลยนะครับอนิเมะเรื่องนี้นะครับก็มีทั้งหมด 13 ตอนด้วยกัน ผมดูวันเดียวจบทีเดียวเลย แบบต่อเนื่อง ใครจะดูแบบผมก็ได้นะครับ ไม่ว่ากัน ส่วนพระเอกของเรานะครับชื่อว่าอานอสที่แรกเนี่ยผมอ่านเป็นทานอสโอ้โหนึกถึงมันม่วงขึ้นมาเลยทีเดียว ขึ้นชื่ออะไรว่าเป็นนอตนอตเนี่ยเป็นวายร้ายหมดนะครับ ซึ่งพระเอกของเราก็ไม่มีข้อยกเว้น พระเอกของเราเนี่ยเป็นถึงจอมมารผู้ชั่วร้ายที่ทุกคนต้องเกรงกลัว แต่จอมมารของเราเนี่ยก็ถูกท่านผู้กล้านะครับปราบลงเมื่อ 2,000 ปีก่อน และ 2,000 ปีต่อมา จอมมารคนนี้ก็กลับมาเกิดในเผ่ามารอีกครั้งหนึ่ง แต่กลับมาเกิดครั้งนี้กลับกลายเป็นลูกครึ่งมนุษย์ครึ่งมารเลยโดนแกล้งสารพัดสารเพเลยนะครับ แต่พระเอกของเราเนี่ยก็มี skill จอมมารเก่า นั่นคือโคตรพลังโคตรแข็งแกร่ง ไม่มีใครสู้พระเอกได้เลยนะครับ แม้แต่เหล่าท่านอาวุโสของเผ่ามารเอง ก็ยังต้องเกรงกลัวพระเอกเลย ก็แง่นะครับ แต่ก่อนอาวุโสของเผ่ามารก็เป็นลูกน้องของพระเอกเองนั่นแหละ แต่กลับจำจอมมารตัวของตัวเองไม่ได้ เพราะถูกคนลบความทรงจำที่เกี่ยวกับจอมมารในอดีตออกไป หลักๆพระเอกของเราก็ต้องตามหาว่าใครเป็นคนลบอดีตของจอมมารออกไปทำให้ลูกหลานของตัวเองเนี่ยจำจอมมารไม่ได้ที่เป็นต้นตระกูลของตัวเองคำเตือนเนื้อหาดังต่อไปนี้มีการ spoil เนื้อเรื่องของอนิเมะถ้าใครไม่ชอบการ spoil ก็ขอให้กดปิดคลิปนี้ได้เลยนะครับ เพราะมันอาจจะทำให้คุณดูอนิเมะแล้วไม่สนุก หากว่าใครดูแล้วก็ Comment ไว้ด้านล่างได้เลยนะครับ ว่าคุณชอบฉากไหนมากที่สุดในอนิเมะเรื่องนี้ แล้วคุณอยากจะให้ใครเป็นนางเอกในเรื่องนี้กัน ก็อย่าลืม Comment ไว้ด้านล่างได้เลยนะครับ เปิดเรื่องมาพระเอกของเราเนี่ยต้องไปโรงเรียนจอมมารเพื่อไปคัดเลือกความเหมาะสมที่จะเป็นจอมมารและเท้าความไปเมื่อ 2,000 ปีก่อน มนุษย์กับเหล่าผู้กล้าเดินทางไปปราบจอมมารในสงครามกวาดล้างมนุษย์ และจอมมารในตอนนั้นก็คือจอมมารอานอสของเรานั่นเอง ซึ่งจอมมารของเราเนี่ยเบื่อหน่ายกับการทำสงคราม จึงคิดที่จะเจรจาสงบศึก จอมมารจึงได้สร้างม่านพลังแบ่งโลกทั้งสี่ออกมา และยอมเสียสละชีวิตตัวเองเพื่อทำให้ม่านพลังนั้นแข็งแกร่งขึ้น และได้ให้สัญญากับผู้กล้าว่า 2,000 ปีต่อมาข้าจะกลับมาเกิดใหม่อีกครั้งหนึ่ง ในโลกมารและก็หวังว่าจะได้เจอผู้กล้าอีกครั้งหนึ่ง หลังจากนั้นโลกทั้งสี่ก็ได้สงบศึกกันมาถึง 2,000 ปี และ 2,000 ปีต่อมาจอมมารกลับมาเกิดใหม่อีกครั้งในครอบครัวแห่งหนึ่งในโลกมารซึ่งครอบครัวนั้นเป็นลูกผสมระหว่างมนุษย์กับมารจึงทำให้จอมมารของเราเนี่ยเป็นลูกครึ่งผสมระหว่างมนุษย์กับมารด้วย และต่อมาพระเอกของเราก็ถูกเชิญไปที่โรงเรียนจอมมารเพื่อเข้ารับการคัดเลือกให้เป็นจอมมารแต่พระเอกของเราเนี่ยกลับถูกตีความว่าเป็นผู้ที่ไม่เหมาะสมที่จะเป็นจอมมารเพราะเป็นลูกครึ่งผสมระหว่างมนุษย์กับมารแต่พระเอกของเราก็ปากกล้าตามเช่นเคยครับบอกว่าข้าเนี่ยแหละจอมมารอานอสและเป็นบรรพบุรุษของพวกเจ้า แต่ก็ไม่มีใครเชื่อและขำกันใหญ่ จึงทำให้พระเอกของเราเนี่ยต้องไปโชว์ skill เทพซะหน่อย นั่นก็คือการเข้าร่วมการประลอง กับตระกูลชั้นสูงของเผ่ามารทีแรกเนี่ยทุกคนก็ขำกันเกรียวกราวนะครับว่าไอ้นี่มันเป็นครึ่งลูกผสม แต่ทำไมกล้าท้าประลองกับตระกูลชั้นสูงได้ เมื่อการประลองเริ่มขึ้นก็ตามภาษาครับ ฝั่งตรงข้ามเนี่ยก็ยั่วยุพระเอกทุกวิถีทาง บอกว่าตัวเองเนี่ยเป็นแค่ลูกผสม กล้ามาท้าตระกูลชั้นสูงอย่างข้าได้ยังไง แต่พระเอกยังไม่ได้ทำอะไรครับผม ฝั่งนู้นก็เริ่มโจมตีก่อน แต่พระเอกของเราก็ยืนนิ่งๆ ปล่อยให้ฝั่งนู้นโจมตีเข้าไป ถึงเวลาที่พระเอกของเราเนี่ยตอบโต้กลับบ้าง ดีดนิ้วเดียว พวกตระกูลชั้นสูงก็แหลกสลายหายไปเลย เหมือนพระเอกเนี่ยจะมี Infinity Gauntlet ของธานอสอยู่เลยทีเดียว ยังไม่พอครับพระเอกของเรายังโชว์เทพกว่านั้น นั่นก็คือการที่สามารถมีเวทชุบชีวิตพวกมารให้ฟื้นกลับคืนมาได้ แล้วก็ฆ่าพวกตระกูลชั้นสูงใหม่อีกครั้ง ชุบกลับไปชุบกลับมาฆ่าไปทั้งหมด 3-4 รอบ จนสุดท้ายฝั่งพวกตระกูลชั้นสูงก็ต้องยอมแพ้พระเอกไป มันเลยทำให้พวกตระกูลชั้นสูง ไม่รู้จะเอาหน้าไปไว้ที่ไหนที่แพ้สายเลือดผสม สุดท้ายก็ต้องไปฟ้องพี่ชายตัวเอง และพี่ชายตัวเองเนี่ยก็ยังสู้พระเอกไม่ได้อยู่ดี โดนพระเอกของเราเนี่ยสะบัดมือเดียวหายทั้งแก๊งเลย แล้วก็ยังบอกไปอีกว่าข้าเนี่ยแหละคือต้นตระกูลของพวกเจ้า เป็นราชาของพวกเจ้า แต่ฝั่งพวกตระกูลชั้นสูงก็ยังไม่มีใครเชื่อ จนสุดท้ายวันหนึ่งพระเอกของเราเนี่ยก็ได้พบกับเหล่าผู้นำตระกูลชั้นสูง พระเอกของเราก็ได้บอกว่าข้าคือนายของเจ้า แต่ผู้นำตระกูลกลับจำพระเอกไม่ได้ พระเอกก็เลยสงสัยว่ามันเกิดอะไรขึ้นทำไมลูกน้องของตัวเองถึงจำไม่ได้ และพระเอกก็ได้ค้นพบว่าสุดท้ายแล้วมีคนไปเปลี่ยนแปลงความทรงจำของพวกเหล่าอาวุโสของเผ่ามารจึงทำให้พระเอกเนี่ยต้องตามหาว่าใครเป็นคนเปลี่ยนแปลงความทรงจำของพวกอาวุโสของเผ่ามารและเป็นพวกที่อยู่เบื้องหลังในการยึดครองอาณาจักรมารและระหว่างเรื่องก็จะเจอกับสาวๆมากมาย ที่จะเป็นเหล่าตระกูลชั้นสูง ที่มีปมในใจที่ต้องให้พระเอกเราช่วยแก้ ก็เหมือนตามอนิเมะทั่วไปครับ สุดท้ายก็ตกหลุมรักพระเอกของเราอยู่ดี โอเคครับเพื่อนๆผมเล่าแนวเนื้อเรื่องประมาณนี้ให้เพื่อนๆฟัง ว่าเพื่อนๆเนี่ยสนใจกันหรือเปล่า ถ้าใครอยากจะดูต่อเนี่ยก็ไปหาดูกันเอาเองนะครับ ผมก็แค่ spoil เนื้อเรื่องไว้คร่าวๆแค่นี้ก็พอ เพราะว่าถ้า spoil หมดเรื่องเนี่ยเดี๋ยวมันจะไม่สนุกเอา และอยากจะขอเตือนไว้ก่อนนะครับว่าเรื่องนี้จอมมารยังไงก็คือจอมมาร มันจะเป็นผู้กล้าเป็นไปไม่ได้ นี่ผม spoil ฉากเนื้อเรื่องตอนจบแล้วนะเนี่ย แต่ถ้าใครยังไม่ดูอาจจะงงๆหน่อยนะครับ ส่วนฉากที่ผมชอบมากที่สุดในอนิเมะเรื่องนี้ก็คือฉากที่พระเอกของเราเนี่ยโชว์เทพปราบตระกูลชั้นสูง นั่นก็คือนางเอกหมายเลข2ของผมนั่นเอง ชนิดที่ว่านิ้วเดียวเนี่ยฆ่าตายทั้งตระกูลเลย แล้วก็เช่นเคยครับผม การรีวิวอนิเมะเรื่องนี้เกิดจากความเข้าใจและการสรุปในเรื่องของผมเอง หากเกิดข้อผิดพลาดประการใดต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย แล้วก็อย่าลืม Comment ไว้ด้านล่างนะครับว่าทุกคนนะชอบอนิเมะเรื่องนี้กันหรือเปล่า หรือถ้าใครยังไม่ได้ดูก็ไปดูก่อนนะครับ แล้วค่อยกลับมา Comment ก็ได้ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไป และขอให้ทุกคนดูอนิเมะอย่างมีความสุขอ้อและอย่าลืมเป็นสมาชิกตัวหมีกันนะครับ ไว้เจอกันใหม่ บุยบุย
Preview. Preview.